ช่วยด้วย ตอนนี้ไดโนเสาร์มาหลุดออกมาจากกรงแล้ว มันจะกินฉัน
เรามีอะไรที่นี่ ถูกตัง Velociraptor นั้นเร็วมากพวกมันสามารถวิ่งได้สูงถึง 40 ไมล์ต่อชั่วโมง ตอนนี้ไม่ได้น่าประทับใจเท่าไหร่เมื่อคุณเจอ Velociraptor วิ่งหนีจากบ่อแห่งหนึ่งคุณรู้ดีขึ้นหรือไม่ พวกมันเร็วกว่าคุณโรเบิร์ต ดังนั้นเริ่มวิ่ง